สวัสดีครับ พบกับร้านศุภวาช แทร็กเตอร์นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอโรตารี่นะครับ ตัวนี้เป็นฟาร์มเทคนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผมเป็นของใหม่เลย อ่า ตัวนี้จะมีใส่รุ่น สามสิบหก แรง แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะฮะ ได้หมดนะครับ ตัวเมตร เมตรเอ่อเมตร ตัวนี้น่าจะเป็นเมตรหกสิบห้านะฮะ ของ L สาม สี่ศูนย์แปด สามหกศูนย์แปด แล้วก็เป็น แอล สี่สิบ นะฮะ ถ้าเป็น แอล ห้าสิบ จะเป็นเมตรแปดสิบห้านะฮะ ตัวนี้แถมฟรียอยปั่นนะฮะ มูลค่า สามพันเก้าร้อย แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาถ้าใส่ แอล สี่สิบ นี่จะอยู่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าเกิดเป็นเมตรแปดสิบห้าใส่ แอล ห้าสิบ หรือ สี่ สี่สิบเจ็ด นะครับ มันจะเป็นราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับผม ทางทางร้านก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ สนใจติดต่อหรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง นะครับ ย้ำนะครับ สินค้ามีรับประกันหนึ่งปีนะครับ ให้ลูกค้าเลยโดยตรงเลยครับ หรือถ้าลูกค้าอยู่ใกล้นะครับ สามารถมาดูของได้ที่สุรินทร์นะครับ หรือติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง นะครับ การันตีการใช้งานครับ ใช้คล่องครับ ไม่ดึงครับ ไม่หนักรถนะฮะ ปั่นดีปั่นเร็วนะครับ สินค้ามีประกันหนึ่งปีนะครับ มีบริการส่งฟรีด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ